สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดเชียงราย ขอสรุปวาระสำคัญของจังหวัดเชียงราย ประจำเดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดังนี้ นางสาวธีรรัตน์สำเร็จวานิช รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ลงพื้นที่อำเภอแม่สาย เพื่อตรวจติดตามสถานการณ์ กรณีพบสารปนเปื้อน สารหนู สารตะกั่ว ในแม่น้ำสาย และตรวจสอบการสร้างพนังกั้นน้ำริมแม่น้ำสาย โดยมีนายชรินทร์ทองสุข ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย นายประเสริฐจิตพลีชีพ รองผู้ว่าราชการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ นายอำเภอและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องร่วมให้ข้อมูล นายรังสิมันต์โรม ประธานคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐ กิจการชายแดน ยุทธศาสตร์ชาติ และการปฏิรูปประเทศ พร้อมด้วยคณะกรรมาธิการ เดินทางลงพื้นที่จังหวัดเชียงราย ร่วมประชุมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ณ ห้องประชุมพญาพิภักษ์ ศาลากลางจังหวัดเชียงราย เพื่อรับฟังข้อมูล และร่วมกันหาแนวทางแก้ไข ปัญหาการปนเปื้อนสารพิษในแม่น้ำกก แม่น้ำสายและแม่น้ำสาขา ที่ส่งผลกระทบต่อความเดือดร้อนของประชาชน โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัด รองผู้ว่าราชการจังหวัด และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมให้ข้อมูล คณะกรรมาธิการการพาณิชย์และทรัพย์สินทางปัญญา สภาผู้แทนราษฎร จัดโครงการสัมมนาการขับเคลื่อนการค้าและการลงทุนในพื้นที่จังหวัดเชียงราย ผลักดันการค้าการลงทุนชายแดน สู่ยุคเศรษฐกิจดิจิทัล ณ โรงแรมคงการ์เด้นวิวรีสอร์ท อำเภอเมืองเชียงราย โดยมีนายนรศักดิ์สุขสมบูรณ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย พร้อมด้วยประชาชน นักศึกษา ผู้ประกอบการ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐและภาคเอกชนเข้าร่วมกิจกรรม ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเป็นประธานในกิจกรรม ผู้ว่าชวนทำบุญตักบาตรหน้าจวน ณ จวนผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย เพื่อเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และเสริมสร้างความเป็นสิริมงคล ในการเริ่มต้นสัปดาห์ของการทำงาน จังหวัดเชียงรายจัดกิจกรรมโครงการจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ จิตอาสาพัฒนาต้านภัยแล้ง เนื่องในวันฉัตรมงคล สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายประเสริฐจิตพลีชีพ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเป็นประธานในพิธี และมีหัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำท้องที่ท้องถิ่น ประชาชนจิตอาสาเข้าร่วมกิจกรรม ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเป็นประธานเปิดกิจกรรมออกหน่วยแพทย์อาสา สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ครั้งที่ สิบสาม ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมทั้งเปิดโครงการจังหวัดเคลื่อนที่ หน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้กับประชาชน ณ บ้านห้วยหมากเอียก หมู่ สิบสี่ ตำบลป่าซาง อำเภอเวียงเชียงรุ้ง มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย สร้างความเข้าใจให้ชาวแม่สายในการติดตามข้อมูลปริมาณน้ำฝนและระดับน้ำจากสถานีโทรมาตรอัตโนมัติ เพื่อเฝ้าระวังน้ำหลากจากแม่น้ำสาย ณ สำนักงานเทศบาลตำบลแม่สาย อำเภอแม่สาย โดยมีนายชรินทร์ทองสุข ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย นายประเสริฐจิตพลีชีพ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย หัวหน้าส่วนราชการ เจ้าหน้าที่ และประชาชนกว่า หนึ่งร้อย คนเข้าร่วมกิจกรรม ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเปิดกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ ปลูกต้นไม้ รักษาป่า รักษาธรรม ถวายเป็นพุทธบูชา เนื่องในวันวิสาขบูชา และน้อมถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ณ โครงการพระสงฆ์ช่วยงานด้านป่าไม้ เขตห้ามล่าสัตว์ป่า วัดพุทธอุทยาน ดอยอินทรี ตำบลดอยหาง อำเภอเมืองเชียงราย ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย พร้อมด้วยพลโทศิรภพ สุภวานิช เจ้ากรมการทหารช่าง พร้อมคณะ ร่วมตรวจติดตามความก้าวหน้าการสร้างแนวป้องกันชั่วคราว กึ่งถาวร ริมลำน้ำสาย อำเภอแม่สาย เพื่อลดผลกระทบจากอุทกภัยในพื้นที่เศรษฐกิจ อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย จังหวัดเชียงรายจัดกิจกรรมรับบริจาคโลหิตดวงตาและอวัยวะ เนื่องในวันกาชาดโลก แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายชรินทร์ทองสุข ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเป็นประธานในพิธีเปิด และมีนางสิรินาถทองสุข ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดเชียงราย ได้เข้าร่วมกิจกรรมและเยี่ยมให้กำลังใจ แก่ผู้ที่มาบริจาคโลหิตอย่างใกล้ชิด ณ บริเวณชั้นสอง หน้าห้างสรรพสินค้าโรบินสันเชียงราย กาชาดเชียงรายจัดฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการ เทคนิค Scaffolding เสริมสร้างศักยภาพครูและอาสาสมัคร เหล่ากาชาดจังหวัดเชียงราย ภายใต้โครงการส่งเสริมและพัฒนาการพูด อ่าน เขียนภาษาไทย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเป็นประธานในพิธี จังหวัดเชียงรายเตรียมพร้อมจัดโครงการแสงนำใจไทยทั้งชาติ เดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ สิบเอ็ด เฉลิมพระเกียรติ และธีมออกกำลังเป็นนิสัยห่างไกลสโตรก ณ ห้องประชุมจอมกิติศาลากลางจังหวัดเชียงราย โดยมีนายประสงค์ล่าอ่อนรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเป็นประธานในการประชุม นายรุติศักดิ์รังสีรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย เป็นประธานในพิธีส่งมอบ ห้องเรียนปลอดฝุ่นต้นแบบศูนย์การเรียนรู้คุณภาพอากาศ ภายในอาคารระดับภาคเหนือ โดยมีผู้บริหารสถานศึกษา ส่วนราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมพิธี ณ โรงแรมแสนโฮเทล ตำบลเวียง อำเภอเมืองเชียงราย ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายในฐานะประธานศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่า หมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า จังหวัดเชียงราย เป็นประธานในการแถลงข่าว สรุปสถานการณ์และผลการปฏิบัติงาน ด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่า หมอกควัน และฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า จังหวัดเชียงราย โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดและหน่วยงานบูรณาการที่เกี่ยวข้อง ร่วมแถลงข่าวผลสัมฤทธิ์ ณ ห้องประชุมธรรมลังกา ศาลากลางจังหวัดเชียงราย จังหวัดเชียงรายร่วมทดสอบระบบแจ้งเตือนภัยผ่านโทรศัพท์เคลื่อนที่ Cell Broadcast เป็นครั้งแรกของประเทศไทย โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเป็นประธานในการทดสอบระบบ และมีนางสิรินาถทองสุข นายกเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงราย ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดเชียงราย รองผู้ว่าราชการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมในการทดสอบครั้งนี้อย่างพร้อมเพรียง ณ ห้องประชุมธรรมลังกา ศาลากลางจังหวัดเชียงราย จังหวัดเชียงรายประชุมติดตามคุณภาพน้ำในแม่น้ำกก แม่น้ำสาย และแม่น้ำอื่นๆ อย่างต่อเนื่อง โดยมีหน่วยงานที่รับผิดชอบ รายงานผลความก้าวหน้าในการดำเนินงาน เพื่อร่วมกันหาแนวทางแก้ไข ลดผลกระทบ สร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยว ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย นางสิรินาถทองสุข นายกเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงราย นำคณะมอบชุดทานน้ำใจสภากาชาดไทย ช่วยเหลือผู้ประสบวาตภัยในอำเภอพาน อำเภอแม่สวย และอำเภออื่นๆ เพื่อให้ความช่วยเหลือเบื้องต้น แก่ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากวาตภัยที่ผ่านมา ตลอดจนเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนและสร้างขวัญกำลังใจให้แก่ประชาชน จังหวัดเชียงรายแถลงผลการจับกุมคดียาเสพติดรายสำคัญในพื้นที่ ยึดไอซ์คีตามีนรวมกว่า หนึ่งพัน กิโลกรัม นอกจากนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายยังได้สั่งเปิดปฏิบัติการเชียงรายฟ้าใส จัดระเบียบสังคม ป้องกันและปราบปรามการลักลอบจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้า ตามนโยบายนายกรัฐมนตรี รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยทั่วทุกพื้นที่ ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายพร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัด ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัด รองผู้ว่าราชการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ ร่วมกิจกรรมพบปะหารือข้อราชการสภากาแฟครั้งที่ หก ณ โรงแรมเฮอริเทจเชียงราย โดยครั้งนี้หน่วยงานในสังกัดกระทรวงคมนาคมเป็นเจ้าภาพ ซึ่งครั้งต่อไปหน่วยงานสังกัดกระทรวงพาณิชย์ และกระทรวงอุตสาหกรรมจะเป็นเจ้าภาพ และขอเชิญชวนผู้สนใจเข้าร่วมประมูลป้ายเลขสวย หมวดอักษรขอไข่งองู ของสำนักงานขนส่งจังหวัดเชียงราย ซึ่งสามารถเริ่มประมูลผ่านอินเทอร์เน็ตที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทะเบียนบ้าน ดอท คอม ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป และปิดประมูลทางอินเทอร์เน็ตและวาจาพร้อมกัน ในวันเสาร์ที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงแรมเดอะริเวอรี บายกะตะธานีเชียงราย สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดเชียงรายขอขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ